ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ M-U-I channel นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาขุดมันสำปะหลังแปลงเก่าแปลงเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขุดเสร็จนะครับขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันอายุ10เดือนนะครับเนื้อที่ทั้งเบิด5ไร่นะครับก็ หัวใหญ่ๆน้ำหนักดีนะครับแปลงนี้นะครับค่อนข้างที่จะหัวดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องนะครับมาสรุปนะครับ ผลผลิตนะครับของมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับเนื้อที่5ไร่นะครับอายุ10เดือนนะครับ หาไร่นะครับขนไปขายอยู่ที่โรงแป้งเช่าดีอีสานนะครับ ได้4เที่ยวนะครับเที่ยวแรกนะครับ 7,590 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้ง 25.75% นะครับราคา3บาท14สตางค์นะครับผม ส่วนเที่ยวที่2นะครับก็จะอยู่ 7,840 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 25.80 นะครับ ราคา3บาท14สตางค์นะครับผม ส่วนเที่ยวที่3นะครับขนไปนะครับ 7,040 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 24% นะครับผม ราคาอยู่ที่3บาท5สตางค์นะครับส่วนเที่ยวที่4นะครับน้ำหนักนะครับขนไปนะครับ 7,530 กิโลนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ 24.60 นะครับ ราคา3บาท9สตางค์นะครับผมราคาเต็มช่วงที่ผมเอาไปขายก็ 30% นะครับก็จะอยู่3บาท50ตังค์นะครับส่วน 25% ก็จะอยู่3บาท10ตังค์นะครับผม ก็ บ่เบิดนะครับ4เที่ยวก็เหลือไปล้านน้อยอีก 1,500 กิโลนะครับล้านน้อยก็จะบ่วัดแป้งนะครับผมน้ำหนักรวมทั้งเบิดนะครับ 31,500 กิโลนะครับเฉลี่ยหาไร่นะครับตกอยู่ 6,300 กิโลนะครับ ถ้าแถวบ้านก็ถือว่าดีนะครับถือว่าถ้ามัน6ตันก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าห่างดินแล้วก็จะอยู่ประมาณ5ตันกว่าๆนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับผม ก็เฉลี่ยแล้วนะครับ 6,300 กิโลนะครับก็ยอดเงินรวมทั้งเบิดก็ เกือบ 80,000 นะครับ 80,000 กว่าบาทนะครับเกิน 80,000 นะครับผมสำหรับแปลงนี้นะครับมัน5ไร่นะครับ เปอร์เซ็นต์แปลงอยู่ที่24ถึง25นะครับเกือบ26นะครับแต่ว่าก็บ่ได้26นะครับ ราคาค่อนข้างดีนะครับสำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับก็มีเทคนิคนะครับง่ายๆเลยนะครับที่ผมได้สอบถามนะครับเจ้าของแปลงนะครับว่าเฮ็ดจังได นะครับถึงได้มัน6ตันต่อไร่นะครับแปลงนี้นะครับบอกเลยนะครับใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับใส่ปุ๋ยรอบเดียวเสียหญ้ารอบเดียวนะครับ ก็คือ การเตรียมดินนะครับเตรียมดินก็คือเอาผาน3ใส่ก่อนนะครับรอบแรกนะครับผาน3 1รอบ ผาน5ไถอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ผาน5ยกล่องนะครับระยะล่องก็จะอยู่ประมาณเมตร20ถึงเมตร30นะครับส่วนระยะต้นก็จะอยู่60ถึง80เซนนะครับ ก็ปลูกระยะเดียวกันเลยนะครับกับผมปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับก็จะใส่อยู่40กิโลต่อไร่นะครับแปลงนี้เจ้าของแปลงใส่เป็น สูตร15 3ตัวนะครับ15 15 15นะครับ40กิโลต่อไร่นะครับก็คือหาไร่เพิ่นใส่อยู่4กระสอบนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับก็คือแปลงนี้ เคยปลูกอ้อยมาก่อนนะครับ1ฤดูกาลนะครับปลูกอ้อย1ฤดูกาลปลูกมัน2ฤดูกาลนะครับอันนี้ก็คือสูตรของเพิ่นเลยนะครับ ปลูกอ้อยฤดูกาลหนึ่งนะครับตัดอ้อยออกปลูกมันนะครับ ปลูกมัน2ฤดูกาลก็คือปลูกมัน2รอบนะครับแล้วก็มาปลูกอ้อยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็ขุดมันออกนะครับแล้วเพิ่นก็จะ ปลูกอ้อยต่อนะครับหลังจากที่ปลูกอ้อยเพิ่นก็จะปลูกมันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือการปลูกพืชสลับนะครับหรือว่าปลูกพืชหมุนเวียนนะครับผม ส่วนการดูแลนะครับใส่ปุ๋ยแล้วนะครับใส่ปุ๋ย40กิโลต่อไร่นะครับใส่ตอนอายุ1เดือนนะครับมันอายุ1เดือนโดยการ ไถเบิกนะครับไถเบิกรองลงนะครับซับหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไถกบนะครับ ก็คือใส่รอบเดียวปุ๋ยทางใบบ่ได้ให้นะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับเป็น ระบบน้ำฝนหรือว่าระบบเทวดานะครับไม่บ่แม่นน้ำหยดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือ ช่วง3เดือนแรกนะครับ3เดือนแรก ห้ามให้มีหญ้านะครับห้ามให้มีหญ้านะครับ แล้วก็ปุ๋ยระเบิดหัวบ่ได้ให้นะครับปุ๋ยทางใบบ่ได้ให้นะครับดูแลแค่หญ้าช่วง3เดือนแรกแค่นั้นนะครับ ถ้าเลย4เดือนไปแล้วถ้ามีหญ้าขึ้นก็ปล่อยเลยนะครับอันนี้คือเจ้าของแปลงแนะนำมาแบบนี้นะครับ ขุดอยู่ที่8-10 เดือนนะครับ8-10 เดือนเพราะว่าแปลงนี้ผมมาขุดให้เพิ่นประมาณ 3-4 รอบแล้วนะครับ น้ำหนัก มันสำปะหลังนะครับผลผลิตค่อนข้างดีนะครับน่าจะ5ตันกว่านะครับทุกปีนะครับต่อไร่นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เจ้าของแปลงนำออกมา แชร์กันนะครับให้พี่ให้น้องไปลองปลูกเบิ่งนะครับเพื่อที่ผลผลิตของพี่ของน้องจะดีขึ้นนะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดที่มีผลผลิตหลายอยู่แล้วนะครับ มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปเข้ามาได้นะครับหรือว่าพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทร0870817619นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ